สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอภูสิงห์นะครับ มาดูความคืบหน้ากันนะครับ ความคืบหน้าบ้าน คุณติ๋มนะครับ พี่ติ๋มของเรานะครับอำเภอภูสิงห์นะครับตำบลละลมนะครับ ตอนนี้ช่างก็อยู่ในช่วงก่ออิฐผนังนะครับ แล้วก็ในส่วนของ หลังคาก็มุงแล้วนะครับ เป็นเมทัลชีตสีเทานะครับ นี่ครับไม่มีฉนวนกันความร้อนนะครับ หลังนี้ก็ 100 ตารางเมตร 1.25 ล้านนะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องครัว 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงเฉลียงหน้าบ้านนะครับ กว้างใหญ่ทีเดียวบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ 10 คูณ 10 เมตรนะครับ ไปชมความคืบหน้ากันใกล้ๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้า ฝั่งขวาของตัวบ้านนะครับ เป็นฝั่งห้องนอนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ยาวลึกลงไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังก่ออิฐบล็อก อิฐมวลเบาอยู่นะครับ เหล็กโครงหลังคาเป็นกาวไนท์นะครับผม อิฐมวลเบาทีมงานกำลังขมักเขม้นเลยนะครับ ในการก่อผนังอยู่นะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็น ทับหลังขออภัยนะครับอันนี้จะเป็นทับหลังล่างนะครับ ทับหลังล่างหลังจากก่ออิฐมาได้ ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นทับหลังล่างเพื่อที่จะทำเป็นช่องหน้าต่างนะครับ แล้วก็ก่อผนังขึ้นไปอีกนะครับ ให้สูงเท่าหน้าต่างด้านบน แล้วก็ก่อทับแล้วก็เททับหลังบนอีกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเฉลียงหน้าบ้านนะครับ เฉลียงหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ EP ก่อนก็ยังไม่มุงหลังคานะครับ EP นี้มุงแล้วนะครับ บ้านหลังใหญ่ทีเดียวครับ เข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับ ผนังห้องนอนทางนี้นะครับ เดินมาก็จะเป็นโถงนะครับ ตรงนี้จะมีครัวนะครับ ครัวฝรั่งครับอยู่ตรงนี้ ห้องนอนอยู่ทางนี้2ห้องนะครับ นี่ครับ ทีมงานกำลังก่ออิฐมวลเบาเลยนะครับ สวัสดีครับลุง ยายไปไหน หูแกไม่ดีนะครับผม หูไม่ดีครับผม ตรงนี้จะเป็นห้องนอนด้านหน้าเป็นห้องใหญ่นะครับ นี่ครับ ห้องใหญ่ ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำรวมนะครับ ติดห้องน้ำตรงนี้จะเป็นครัวนะครับ ตรงนี้เป็นครัวฝรั่ง ตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ ลงมาจะเป็นครัวไทยนะครับ นี่ครับ ครัวไทยแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ อยู่ติดกับครัวไทยอยู่หลังบ้านนะครับ มาชมกันด้านหลังกันอีก มุมหนึ่งนะครับ มุมด้านหลังครับนี่ครับ ตรงนี้เป็น โซนซักล้างนะครับ นี่ตรงนี้ โซนซักล้างก็จะเป็นพื้น on ground นะครับ ไม่มีคานนะครับ ส่วน ฟังก์ชันครัวไทยด้านล่างก็สูง 20 เซนติเมตรนะครับ มีคานรับ ตัวบ้านนะครับ มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับผมฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ